สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการ Technical Focus นะครับ ประจำวันที่ 31 สิงหาคมนะครับที่ผมกมลเดชชูจิตครับนักวิเคราะห์หลักทรัพย์ปัจจัยทางด้านเทคนิคนะครับ บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีมหาสินนะครับดำเนินรายการ ก็ set Index เมื่อวานนี้นะครับ ปิดไปที่ 1,576.67 จุดนะครับ บวกไป 7.86 จุด แล้วก็หรือว่าบวกไป 0.5% นะครับบวกไปครึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ปริมาณการซื้อขาย 62,156 ล้านบาทนะครับก็ ต้องบอกว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่เล่นบวกขึ้นมาครับก็ถ้าจะไปนับจำนวนแท่งเทียนที่ขึ้นมาก็ประมาณ 8 แท่งแล้วนะครับ ก็ ถือว่า เป็นการ เร่งตัวขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับเล่นนำเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นทั้ง EMA 10 วัน EMA 50 วันเนี่ยมาโดยตลอดเลยนะครับ แล้วก็ แท่งเทียนยังคงเป็นการเปิด gap ขึ้นนะครับ อยู่ในกรอบ up trend นะแล้วก็ ตัวลักษณะเองก็ยังเป็น spinning top อยู่นะครับ ก็ จะพบว่าพอขยับขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยตัวของแรงต้านก็จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า จุดสำคัญนะครับในระยะนี้ก็คือการที่ SET Index สามารถที่จะเบรกตัว EMA 200 วันที่เรา ได้คุยกันเมื่อวานนี้นะครับว่าจุดสำคัญจุดแรกก็คือการเบรกที่ EMA 200 วันที่บริเวณ 1,569 จุดนะครับก็ปรากฏว่าสามารถที่จะเบรกผ่านขึ้นมาได้นะครับ อีกจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของปริมาณการซื้อขายนั่นเองนะปริมาณการซื้อขายก็ เริ่มที่จะขยับขึ้นมาเหมือนกันแต่ยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ย 5 วันอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูในตาราง indicator ที่จะเรียนต่อไปนะครับก็ ในภาพรวม SET Index นะทางด้านซ้ายมือจะเห็นว่าการ break flag ขึ้นมาทำให้มี ช่วงของการดีดตัวขึ้นมาณปัจจุบันนะครับ ขึ้นมาเบรกแนวสำคัญหลาย ๆ แนวทั้ง 1562 นะ 1569 นะครับก็ ถือว่าเป็นโมเมนตัมเชิงบวกที่ดี แต่ก็ต้องบอกว่า เริ่มที่มี สัญญาณเตือนบางอย่างเหมือนกันนะครับถึงภาวะ overbought หรือว่าการซื้อมากเกินไปที่เกิดขึ้นนะครับตัว indicators บางตัวนั้นเริ่มที่จะส่งสัญญาณว่าตัว Set Index นั้นได้เข้าสู่ภาวะ overbought แล้วนะครับแล้วก็ตัว gap ที่เปิดขึ้นนะครับโดยปกติแล้วประมาณ 3-4 gap ก็อาจจะต้องเริ่มมีความระมัดระวังนะครับถึง อาจจะการเล่นนะอาจจะอยู่ในช่วงปลายๆของรอบแล้วก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น การเทรดก็ยังต้อง เพิ่มความระมัดระวังนะครับในการเทรดเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าตัว Set Index นั้นอาจจะเล่นขึ้นมาต่อเนื่องนะครับจากที่เรา recommend กันขึ้นมานะครับว่ามีการ เปลี่ยนโมเมนตัมแล้วก็มีการเร่งตัวขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้แนวต้านครับยังขยับขึ้นอยู่นะครับที่ 1582 1589ครับก็ มีโอกาสขึ้นไป test บริเวณกรอบบนของ uptrend อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวของแนวรับนะขยับขึ้นตามมาที่ 1569 1562 นั่นเองนะครับ การ ปรับตัวขึ้นไม่ผ่านแนวต้านที่วางไว้ก็ยังเป็นเป้าหมายขายทำไรของนักเก็งระยะสั้นนั่นเองนะครับการเล่นเนี่ยเน้น selective buy มากขึ้นนะครับตัวของ Set 50 เองก็ขยับ ขึ้นมาแต่ยังไม่ผ่านแนวต้านเช่นเดียวกันนะครับแนวต้านยังอยู่ที่ 970 975 นะครับการเล่นยังเป็นการเล่นกับกรอบ uptrend เช่นเดียวกันนะครับตัวแนวรับ 958 956 นี่ก็เป็น Set 50 นะครับ เพราะฉะนั้นตัว indicator ที่ได้เรียนไปนะครับก็จะเห็นว่าตัว Set Index นะครับ เล่น เหนือ EMA 10 วัน 50 วัน แล้วก็ขยับขึ้นมาเหนือ EMA 200 วันแล้วครับ เล่นเหนือระดับต้นทุนค่าเฉลี่ยของผู้เล่นอยู่ที่ 1576 นะครับ ก็ ใกล้เคียงกับตัว VWAP นะฮะตัว RSI Stochastic MACD ที่เป็น Indicators ก็ สนับสนุนการแกว่งตัวขึ้นในครั้งนี้นะครับ ก็เป็น bullish นะครับ เพียงแต่ว่าตัว Modified Stochastic เนี่ย หรือว่าตระกูล Stochastic เนี่ยฟ้องถึงภาวะ overbought นะจะเห็นว่า ค่าของในตารางนั้นอยู่ที่ระดับ 89.3% ซึ่งระดับ overbought นั้นอยู่ที่ 80% ก็ อยู่ในโซน overbought แล้วนะครับ volume นะครับ ยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ 6% แต่ก็เร่งตัวขึ้นจากเมื่อวานนะครับ เพราะฉะนั้น จุดสำคัญตอนนี้เหลือเพียงตัวปริมาณการซื้อขายต้องขยับขึ้นมา เหนือค่าเฉลี่ยให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ความต่อเนื่องยังเป็นของปริมาณการซื้อขายยังเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่สำหรับการแกว่งตัวขึ้นต่อ นะครับ overall นะครับยังเป็น bullish อยู่นะ8ใน 9 เครื่องมือสำหรับ Set Index นะครับตัว Set 50 เล่นเหนือ EMA 10 วัน 50 วัน 200 วันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ยังคง เรียกว่าเล่นเล่นขึ้นไปก็มีการคล้ายๆลักษณะมีการ rotation ของหุ้นใน Set 50 เอง ก็ ตัว RSI Stochastic MACD ยังเป็นบวกอยู่นะครับ Stochastic เองอยู่ในภาวะ Overbought เหมือนกันนะตัว Set 50 ก็อยู่ในภาวะ Overbought แล้วก็ตัว Volume ยัง มีความไม่ต่อเนื่องอยู่นะยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะก็ ทั้ง Set Index และ Set 50 นะครับปริมาณการซื้อขายยังเป็นสิ่งที่ ต้องติดตาม เพื่อที่จะ แกว่งตัวขึ้นต่อก็ต้องมี Volume ที่ต่อเนื่องด้วยเช่นกัน จึงเป็นที่มาคาดการณ์แนวโน้ม Set Index วันนี้นะครับมีการเปิด gap ขึ้นอีกครั้งหนึ่งในลักษณะที่เป็น spinning top นะครับปิดเหนือ EMA 10 วัน 50 วัน และที่สำคัญคือ 200 วันนะครับ ตัวสัญญาณทางด้านเทคนิคนะครับทั้งเครื่องมือ RSI MACD นั้นเป็นบวกนะครับ Stochastic เตือนถึงภาวะ Overbought นะครับเพราะนั้นนักเก็งระยะสั้นมากๆก็ต้องระมัดระวังนะครับตัวของ แนวต้านนะครับ 1582 1589นะครับตัวแนวรับ 1569 1562 นะครับสำหรับ Set 50 ก็แนวต้าน 970 975 แนวรับ 958 956 นั่นเองนะครับก็ กลยุทธ์นะครับสำหรับ วันนี้ก็คือใครที่เป็นนักเก็งระยะสั้นก็ต้องอย่างระมัดระวังตามแนวต้านนะครับเน้น selective buy มากขึ้นนะครับแล้วก็พิจารณาต่อรอง บริเวณแนวรับมากขึ้นนะครับแล้วก็ มองไปที่หุ้นรายตัวนะครับ แล้ว Term Trend วันนี้ก็ยังเป็น Sideway up อยู่นะครับแต่ว่าอยู่ในภาวะที่เป็น Overbought นั่นเองนะครับตัวของหุ้นที่ เรียกว่ามีส่วนต่างนะครับในการดีดตัวอยู่แล้วก็ มีสภาพคล่องเข้ามาหมุนเวียนต่อเนื่องก็ปตท.สผ.ครับ BCP Top HANA KCE BBL SCB CPO Com7 JMart JMT Global Do Home AP SC Siri นั่นเองนะครับก็เป็นหุ้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นผสมผสานนะครับระหว่าง global play กับตัว domestic play นั่นเอง Sector ที่ โดดเด่นในช่วงนี้ก็คือกลุ่มค้าปลีกนั่นเองนะครับก็การเล่นก็เป็นลักษณะ selective buy ในรายตัวนะครับก็ ขึ้นมา test ที่บริเวณ EMA 200 วันนะการขยับขึ้นผ่าน EMA 200 วันจะมีโมเมนตัมเชิงบวก แล้วก็เน้นไปที่หุ้นรายตัวมากขึ้นนะรายละเอียดตามใน paper ได้ ตัวของ Stock in Trend วันนี้นะครับ Stock in Trend ก็ FORTH นะครับปตท.สผ.ศุภาลัย SABINA ตัว Trading Buy นะครับ Clinic Mega EEC แล้วก็ TTCL นั่นเองนะครับไปดูกันที่ Trading Buy กันก่อนนะครับตัวคลินิกเองก็ปิด 39.25 นะเป้าหมายระยะสั้น 40.75 42 บาท ต่ำกว่า 31.5 ก็ต้องพิจารณา stop loss นะครับตัว Mega ก็ขยับขึ้นมานะพยายามจะเล่น เหนือ EMA 200 วันกันนะ 13.5 นะครับ เมื่อวานนี้ก็มีโอกาสขยับขึ้น 45 บาท 46.5 นะครับแนว จุดตัดขาดทุนอยู่ที่ต่ำกว่า 42 บาทนั่นเอง BEC ปิดที่ 9 บาท 5 ตังค์เร่งตัวขึ้นเหมือนกันนะขยับมีโอกาสขยับขึ้นไป test 9.3 9.5 นะครับต่ำกว่า 8.75 ก็ต้อง stop loss PTCL นะครับ 4.42 นะครับ มีโอกาสขยับนะครับ test ที่บริเวณ 4.54 4.62 นะต่ำกว่า 4.30 ก็ต้องพิจารณา stop loss ก็เป็น trading buy สำหรับนักเก็งระยะสั้นนะครับ ตัวของ หุ้นหลัก Stock in Trend นะครับก็จะเป็นตัว FORTH นะครับก็จะเห็นว่า FORTH เองเล่น เหนือ EMA 200 วัน แล้วก็เล่นกับกรอบ Up Trend มาได้ระยะหนึ่งนะมีโอกาสที่ จะ pick up ขึ้นไป test บริเวณกรอบบนของ Up Trend Channel นะครับที่ ตีเอาไว้นะครับก็ เมื่อวานปิด 35.5 นะเป้าหมายนะแนวต้านอยู่ที่ 36.75 38 บาท ตัว volume เองก็ขยับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเล่นเร่งตัวขึ้นมามากกว่าค่าเฉลี่ย 5 วันนะครับแนวรับ 34.25 33 บาท การหลุด 33 บาทก็ต้องพิจารณา stop loss สำหรับตัว FORTH ตัวถัดมาก็จะเป็นปตท.สผ.ถือว่าเป็นหุ้นเด่นวันนี้นะครับ ปิดที่ 163 บาท pick up ขึ้นมานะครับ เบรกแนวต้านขึ้นมา มีโอกาสที่ขยับขึ้นนะครับ ตัวของปริมาณการซื้อขายเร่งตัวขึ้นมามากกว่าค่าเฉลี่ย 5 วัน ตัว Indicator เองก็สนับสนุนทั้ง RSI และ MACD เป้าหมาย การขยับขึ้นที่ 166 161 167.5 นั่นเอง ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปปิด gap นะแล้วก็ test บริเวณกรอบบนแนวต้านด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวแนวรับ 161 แล้วก็ 159 บาทนะต่ำกว่า 159 ก็พิจารณา stop loss นะ ตัวถัดมาศุภาลัยนะครับเล่น break short term downtrend ขึ้นมานะครับแล้วก็มาจ่อปิดเหนือ EMA 200 วันนะครับปิดที่ 21.5 นะครับโซนถัดไปของแนวต้านอยู่ที่บริเวณ 22.2 ถึง 22.4 ก็ซึ่งเป็น บริเวณกรอบบนของตัว up trend นั้น short term up trend นั่นเองนะครับตัวแนวรับ ขยับขึ้นมาที่ 21.1 20.7 นะครับ ต่ำกว่า 20.7 ก็พิจารณา stop loss ครับตัวของ SABINA เองก็ขยับขึ้นมาเหนือ EMA 200 วันเหมือนกันนะครับ เป็นการเล่นที่ มี volume สนับสนุนเข้ามานะเมื่อวานปิด 26.25 นะโอกาสจะขยับสั้นๆขึ้นไปที่ 27 27.5 ค่อนข้างสูงนะแนวรับ 25.5 25 บาทนั่นเองนะก็ เป็นการเล่นนะครับ ในขณะที่ break EMA 200 วัน แล้วก็ volume ตามนะครับตัว Indicators RSI MACD ก็ตามเช่นเดียวกัน ต่ำกว่า 25 stop loss อันนี้ก็เป็น ทั้งหมดของ Technical Focus วันนี้นะครับ ก็เชิญพบกับรายการถัดไปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ